สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเอามาฝากกันให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้ทั้งสองสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวด วันที่หนึ่งนะครับมีนาคมลงมานะครับแต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูหกงวดล่าสุดนะครับย้อนกลับไปได้อีกนะครับแต่ก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับแต่ละสูตร ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับ จากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับลงมาหกงวดล่าสุด วันนี้จะชนกันอยู่ที่สามตัวนะครับเก้าศูนย์สามกับผลรางวัลที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับหลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า งวดต่อมาก็ชนกันที่เก้าศูนย์สามเหมือนกันนะครับสามตัวกับผลรางวัลที่ออก เก้าศูนย์สามนะครับ หลักหน่วยนะครับเราเอาเฉพาะหลักหน่วย เลขสาม งวดต่อมาจะชนกันที่หนึ่งสองห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกสองเจ็ดสอง เลขสองนะครับเข้ามา งวดต่อมาก็ชนกันที่หนึ่งสองห้านะครับกับผลรางวัลที่ออก แปดเจ็ดสอง เลขสองเข้ามา งวดถัดมาชนกันอยู่ที่สองห้าหกนะครับสามตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกันที่ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับสองตัวกับผลรางวัลที่ออก ห้าสามศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามาอันนี้เป็นสถิติ ของทั้งสองสูตรนะครับเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูสูตรที่หนึ่ง จากงวดที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับหกงวด ถ้าท่านมีเวลาก็ลองคิดคำนวณย้อนกลับไปได้อีกนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับศูนย์หกเก้านะครับสี่ตัว กับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งเก้า เลขเก้านะครับเข้ามา เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบนะครับได้ศูนย์ สาม หก เก้าเหมือนกันออกเก้าศูนย์สาม เลขสามเข้ามา สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองห้าแปดหนึ่งนะครับออกเจ็ด สองเจ็ดสองนะครับ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับได้สองห้าแปดหนึ่ง กับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสอง เลขสองนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับ หกเก้าสองห้า สี่ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก หกศูนย์ห้าตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ ของงวดนี้ ศูนย์บวกเจ็ดบวกศูนย์นะครับได้เลขเจ็ด เริ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสิบ สาม หก สามสิบเอ็ด กคหกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เจ็ดศูนย์สามหกนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรกแล้วก็ หลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่ก็จากงวดเดียวกันนะครับถ้าย้อนกลับไปก็จากคำนวณได้จากหนึ่งมีนาคมลงมานะครับ ก็จะมีผิดหนึ่งงวดเหมือนกัน เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ตัวแรกนะครับ ได้เลขสิบได้เลขศูนย์นะครับลบหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือเก้า เก้าให้บวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม กับผลรางวัลที่ออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า งวดต่อมาหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้า ศูนย์ สาม เลขสามเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับออกสอง เจ็ด สอง เลขสองเข้ามา ศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์บวกสามเป็นสิบสองนะครับสอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า กับผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สองนะครับเลขสองเข้ามา สามบวกศูนย์บวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม สาม สอง สี่ ห้า หกนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า เลขห้านะครับตัวที่เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลขสองหลัก เก้าแปดศูนย์หนึ่งสองกับผลรางวัลที่ออก ห้าสามศูนย์ เลขศูนย์นะครับตัวที่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเรามาดูของงวดนี้ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก ตัวแรกได้เลขหกลบหนึ่งนะครับ เหลือห้า ห้าตัวนี้บวกสอง ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับได้เลขแปด แปดบวกหนึ่ง ได้เลขเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับ และก็บวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขเจ็ด เลขศูนย์ไม่มีเลขสามไม่มีมีเลขหก ชนกันสองตัวนะครับที่เลขหกและก็เลขเจ็ด สองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับสองสูตรนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับชนกันที่เลข หก แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สามสิบเอ็ด ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ สถิติหลังจากที่ผิดก็เข้ามาหกงวดนะครับย้อนไปได้อีกทั้งสองสูตรนะครับ งวดนี้หกกับเจ็ดนะครับจะมาไหมตัวไหนจะมานะครับ งวดนี้ตัวเลข โดยเฉพาะหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็จะรู้สึกว่าจะ ไปคนละทิศละทางอยู่นะครับงวดนี้ ส่วนหลักสิบก็ยังพอพอได้นะครับพอเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ ยังสูสีสูสีกันนะครับยังไม่มีตัวไหนที่โดดเด่นขึ้นมาจริงๆนะครับเดี๋ยว เราดูภาพรวมของสูตรนะครับสูตรที่เหลือก็จะจะลงจะลงเพิ่มเติมให้นะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบเอา หรือใครชอบตัวไหนที่ลงไว้ก็ลองพิจารณาดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบเพจแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ